เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
ท้องฟ้าเงียบเหงาตัวเราเศร้าส้อย มองเห็นเด็กตัวน้อย เข้าแถวเป็นแนวสลอน เงียบงัน ไม่คุยกันเหมือนดังวันก่อน หัวอกครูสะท้อน ต้องจรลาแล้วแก้วตา ต้องจำจากไปไกลไม่เห็นหน้า ลูกศิษย์เอ๋ยครูลา น้ำตาแทบรินร้องไห้ สอนมาเนิ่นนาน เราผูกพันเราร่วมรักใคร ต้องลาแล้วดวงใจ แทบร้องไห้เมื่อถึงวันลา
ความสำเร็จ ของวัยเกษียณ คือความสำเร็จในการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพของผู้เรียนจะสัมฤทธิ์ผลหรือไม่ประการใด ย่อมขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้อำนวยการโรงเรียน ถือว่า เป็นการคิดค้นหานวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในการบริหาร ผมเองในบทบาทของผู้อำนวยการโรงเรียน มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ตัวเองได้คิดค้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และต่อยอดแนวคิดใหม่ๆเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองนักเรียน ของบุคคลทั่วไป ส่งผลให้ผม ได้รับรางวัล ต่างๆมากมายทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และในระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง สุวิทย์น้อยลาถึงเวลาเก็บฉากลงเวทีขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่เพื่อนน้องผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพรักทุกท่าน กับผม นายธงชัยสุขสม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาก้านเหลือง วันนี้ รู้สึก ภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เริ่มตั้งแต่รับราชการมา จน เดินทางมาถึงอายุครบ หกสิบ ปีที่ได้เกษียณอายุราชการในวันนี้ โรงเรียนบ้านนาก้านเหลือง เป็นโรงเรียนที่ผม ปฏิบัติหน้าที่ยาวนานที่สุด อยู่ที่โรงเรียนบ้านนาก้านเหลือง เก้า ปี นอกจาก ได้ทำงานในตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนแล้ว ยังได้รับมอบหมายเป็นคณะกรรมการ ในเขตพื้นที่อยู่สองวาระ ความภาคภูมิใจของผม อีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้มีโอกาส เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกตปน คณะกรรมการชุดนี้เป็นชุดที่ไปขับเคลื่อน งานวิชาการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ทั้ง ในโรงเรียนและโรงเรียนใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า คอยให้กำลังใจ คอยเป็นพี่เลี้ยง เมื่อมีฝันกำลังใจเขาก็มุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่เพื่อผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายที่ทางโรงเรียนเราได้กำหนดไว้ครับ
พี่เพื่อนน้องท่านผู้บริหารชาวเขตห้าทุกคน ผมนายวัฒนาสมหวังผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองเรือ วันนี้ขอโอกาสได้เล่าประสบการณ์ในการบริหาร ทรัพยากรทางการศึกษา ให้พี่เพื่อนน้องได้รับทราบพอเป็นสังเขป ทรัพยากรทางการศึกษาที่โรงเรียนชุมชนหนองเรือให้ความสำคัญเป็นอันดับ แรกก็คือ คุณครู คุณครูที่เข้ามาปฏิบัติงานในโรงเรียนชุมชนหนองเรือทุกคน ต้องได้รับการส่งเสริมพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถที่ทันสมัย มี มีความสามารถในการใช้สื่อนวัตกรรมในการประกอบการเรียนการสอน อันดับที่สองที่ผมให้ความสำคัญก็คือเรื่องอาคารสถานที่อาคารประกอบ โรงเรียนชุมชนหนองเรือ อาคารสถานที่จะต้องสะอาดปลอดภัยสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ ของนักเรียน โรงเรียนของเรามีสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐาน ซึ่งได้รับงบประมาณจากผ้าป่าศิษย์เก่าเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านหกแสนบาท มีห้องสมุด อาเซียน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกรมอาเซียนกระทรวงต่างประเทศ มีศูนย์ดิจิทัลชุมชน มีสนามเด็กเล่นตามรอยพระยุคลบาท ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน จากชุมชน จากศิษย์เก่า โรงเรียนชุมชนหนองเรือเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ปัจจุบันมีนักเรียนถึง หนึ่งพันสามสิบสาม คน นักเรียนของเรา มาจากทุกตำบลในอำเภอหนองเรือ และอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ ในโอกาสวันที่ สามสิบ นี้พวกผมจะเกษียณอายุราชการ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก โปรดประดานพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ เจริญก้าวหน้าในอาชีพราชการ มีความสุขตลอดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายอธิศักดิ์ทองราช ครูจากโรงเรียนหนองแห้ววงมนศึกษา สำหรับ ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่จะอำลาพาจากจากชีวิตราชการภารกิจที่ ทำการเรียนการสอนส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ในช่วงชั้น ที่สองที่สามนะครับม ป ห้า ป หก ม สาม นะครับส่วนใหญ่ก็ จะเป็นกิจกรรม ที่ตัวผมเองชอบก็คือ การเล่นกีฬาการฝึกซ้อมกีฬา ก็เลยนำพาเด็กๆที่รักการกีฬานะครับมาฝึกซ้อมกีฬาจน สร้างความสำเร็จ สำหรับการเรียนการสอนก็จะเน้นไปให้เด็กนะครับ เด็กมัธยมเนี่ยเขาจะ เป็นผู้มีพลัง นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาเวทีให้เขาได้แสดงออก เพราะฉะนั้นแต่ละปีนะ ตัวผมเองจะต้อง เสาะแสวงหาสนามแข่งขันทั่วประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาคอีสานนี่แหละ นะก็พาเขาไปแข่งขันเกือบทุกสนาม นะ สิ่งที่ตามมาก็คือ ก็จะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆที่เขาจะได้นะได้โล่ได้ เกียรติบัตรได้เหรียญทอง นะส่วนใหญ่ก็ ประสบความสำเร็จกันเป็นส่วนมากนะครับในโอกาสนี้ก็ผมก็ ขอกราบลา <laughs> ชีวิตราชการไป นะครับ ด้วยความรักและห่วงใยจริงๆครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิมพิสาวงศ์พัชรกุล ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนหนองเรือ ดิฉันรับราชการมา สี่สิบ ปีค่ะ และ ข้อชีวิตของความเป็นครู ดิฉันสอนในระดับอนุบาลมา สามสิบห้า ปี จึงทำให้มีความผูกพันกับเด็กอนุบาลนี้มากนะคะ ถามว่าดิฉันได้พัฒนาเด็กอย่างไรบ้าง ดิฉันพัฒนาเด็ก ผ่านการเล่นค่ะ โดยจัดการเรียนการสอน Play and Learn เล่นปนเรียน โดยการบูรณาการการเล่นผ่านการเรียนรู้ เพราะว่าการเล่นของเด็ก คือการเรียนรู้ ดังนั้น ดังนั้นเด็กที่ ได้เล่นเขาจึงมีความสุข แล้วก็เรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ เมื่อเด็กมีความสุขในการเรียนแล้ว จึงจะทำให้เด็กมีพัฒนาการที่สูงขึ้นในทุกด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญานะคะ เมื่อเด็กได้เรียนรู้อย่างมีความสุข จะทำให้เด็กรักโรงเรียน รักครู รักเพื่อน อยากมาโรงเรียน อยากเรียน อยากรู้ แล้วก็ มีความพร้อมที่จะเรียนในชั้นต่อๆไปค่ะ ดังนั้นการทำงานของดิฉันก็คือ ทำในสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสกุลรัตน์นามน้อย ครูโรงเรียนบ้านนากันเหลือง สอนวิชาภาษาไทยนะคะ ก็สอนวิชาภาษาไทยมามาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มบรรจุใหม่เลยนะคะ ในในการสอนนะคะ ในการสอนวิชาภาษาไทยเนี่ยนะคะ ที่จะให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนก็คือให้เขาได้ อ่านออกเขียนได้ ในการปฏิบัติงานของดิฉันเนี่ย ในชีวิตการทำงานนะคะ ตั้งเป้าตั้งความหวังไว้กับอาชีพของตัวเองเนี่ยในการ ในการดำเนินอาชีพของตัวเองเนี่ยก็คือ มุ่งมั่น ฟันฝ่า รู้หน้าที่แล้วก็มีกิจสาธารณะความมุ่งมั่นก็คือมุ่งมั่นในการทำงานนะคะส่งผลไปให้ไปถึงเด็กๆไปถึงนักเรียนด้วยนะคะ หลักในการสอนภาษาไทยของดิฉันนะคะดิฉันยึดหลักตาม อาร์ เอ ดับเบิลยู พี Model นะคะก็คือให้นักเรียนสามารถอ่าน อ่านเป็น ถามตอบได้แล้วก็นำมาเขียนสื่อความได้นะคะซึ่งจะนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการศึกษาในระดับสูงขึ้นไปค่ะ ในชีวิตราชการนะคะไม่เคยนึกถึงวันเกษียณเลยค่ะพอมาถึงวันนี้รู้สึกใจหายนะคะเราจะต้อง อำลา ชุด สีกากีของเราไป ฝาก น้องๆฝากลูกๆหลานๆน้องๆที่ ที่อยู่เบื้องหลัง ก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ นึกถึงผลประโยชน์ของนักเรียนเป็นที่สุดนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันแม่ครูอุไรวรรณพินโยทรัพย์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนโนนหานวันครู สาระที่แม่ครูประสบผลสำเร็จก็คือสาระทัศนศิลป์ค่ะ แม่ครูใช้รูปแบบการสอนโดยการคิดสร้างสรรค์เป็นฐานค่ะ ให้ลูกนักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของศิลปะ ที่ใช้ในชีวิตในสภาพแวดล้อมใกล้ตัวนำมาสร้างภาพตามจินตนาการให้ มีความสุขสอนจากต้นไม้สู่พุ่มไม้ ไปหาทุ่งกว้าง สอนจากใบไม้สู่พุ่มไม้เล็กไปหาพุ่มไม้ใหญ่ต้นไม้ แล้วก็ภูเขาสูง จนทำให้แม่ครูได้รับรางวัลที่ทำให้แม่ครูภาคภูมิใจก็คือแม่ครูได้รับรางวัลครูดี ในดวงใจระดับประเทศ แม่ครูได้รับรางวัล ครูรางวัลเหรียญทอง ระดับประเทศกิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์ป หนึ่ง ถึงป สาม รางวัลครูผู้สอนเหรียญทอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือกิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์และวาดภาพระบายสีป หนึ่ง ถึงป สาม ป สี่ ถึงป หก ติดต่อกัน สิบห้า ปีการศึกษา แม่ครูจะประสบผลสำเร็จในอาชีพครูไม่ได้เลยถ้าแม่ครูไม่รักในอาชีพครู ขอบคุณค่ะ
ตราบชั่วดินฟ้
เมื่อถึงวันงานเลี้ยงต้องเลิกลา หยาดน้ำตาเคยกลั้นก็พลันไหล มันเอ่อล้นจนท่วมอยู่ข้างใน วันต่อไปไม่พบภาพวันวาน เอ่ยบอกลาสำเนียง เสียงสั่นเครือ ยังคงเชื่อในรักสลักหวาน มิตรภาพอาบยิ้มแม้ไม่นาน จะเบ่งบานสดชื่นทุกคืนวัน แม้ตัวไกลใจยังฝังจดจำ ทุกถ้อยคำวาจาพาสุขสันต์ หลากหลายสิ่งทิ้งไว้ให้แก่กัน ตราบนิรันดร์คงอยู่คู่ฟ้าดิน ขอให้พบศพพักรักที่หา ต้องชะตาถูกใจไม่ผกผิน ครองแต่สุขสนุกสนานผ่านราคิน ได้ยนยินตัวตนคนรู้ใจ คงมาถึงเวลาวาระท้าย อยากบรรยายบอกต่อแต่ไม่ไหว ลาก่อนนะคนดีของหัวใจ ก้าวต่อไปทุกวันให้มั่นคง
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว ข้ามเหวข้ามห้วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์คนละคนตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบ ภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสน
เรียนท่าน ผู้เกษียณอายุราชการที่เคารพทุกท่าน รู้สึกดีใจ ที่ มีงานเกษียณอายุราชการได้แสดงมุทิตาจิตแด่พี่ๆทุกๆท่านในสถานการณ์เช่นนี้ ก่อนอื่นต้องขออภัยที่ไม่สามารถจัดงาน ในที่จุดเดียวได้เพราะสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หวังว่า ท่านทั้งหลายคงเข้าใจถึงความจำเป็น จึงไม่กล้าเสี่ยงให้เกิดคลัสเตอร์สวขึ้นได้ ในโอกาสนี้ต้องขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ในช่วงระยะเวลา อย่างน้อย สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ท่านได้เข้าสู่ แวดวงปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของคำว่าครู ครูคือผู้สั่งสอนศิษย์ ผู้ถ่ายทอดความรู้ ด้วยเหตุนี้ ครูจึงเป็นบุคคล ที่มีความสำคัญยิ่งที่จะคอยประสิทธิ์ประสาท วิชาความรู้ ควรได้รับการยกย่องควรได้รับการชมเชยควรได้รับการเคารพจากศิษย์ทั้งปวง ครูเปรียบเทียบ โคมทองสาดส่องฟ้า เปรียบจันทราสุรีมณีแสง เปรียบเข็มทิศชี้ทาง อ้างแสดงเปรียบ ร่มแห่งพฤกษา คำว่าครู ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้าต้องขอขอบพระคุณ ทุกๆท่าน ที่ได้ทุ่มเทเสียสละ ตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่โดยความรับผิดชอบ ในการปฏิบัติหน้าที่ทั้งหลายท่านทั้งหลายเป็นบุคคลที่สำคัญยิ่งที่ส่งเสริม ให้ขอนแก่นเขตห้าประสบความสำเร็จในด้านต่างๆมากมาย อาทิเช่นเกี่ยวกับการ ทดสอบระดับชาติจะเป็น โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที หรือการแข่งขัน ทักษะทางวิชาการในงานศิลปหัตถกรรม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบอาหารกลางวันด้านกีฬา หรือด้านอื่นๆอีกมากมาย และล่าสุด ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของขอนแก่นเขตห้าคือการประเมิน โครงการคุณธรรมและความโปร่งใสหรือว่า ไอ ที เอ ในระดับ สอง เอ โดยมีค่าเฉลี่ย เก้าสิบห้าจุดศูนย์สอง อันดับที่ แปดสิบสอง ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบกับในช่วงระยะที่เวลาที่ผ่านมานั้น ท่านทั้งหลายได้สร้างตำนานให้ขอนแก่นเขตห้า เป็นเขตพื้นที่แห่งแรก และแห่งเดียวที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด ของประเทศไทยก็ว่าได้ ประกอบกับ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และเป็นแหล่งศึกษาดูงาน ซึ่งมีผู้มาศึกษาดูงานทั้งหมดทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คณะ ซึ่งตำนานนี้ยากที่จะ ลืม ซึ่งเป็นผลงานที่เกิดจากท่าน ทุกๆท่านโดยแท้ บัดนี้ท่านทั้งหลายครบ หกสิบ ปี ตามวาระ เกษียณอายุราชการ ผม และ พี่เพื่อนน้องข้าราชการครูในสังกัดขอนแก่นเขตห้า ขอยึดท่านทั้งหลายเป็นต้นแบบ ในการครองตน ครองคน ครองงาน และขอจดจำ สิ่งดีๆ เหตุการณ์ประทับใจในการให้การช่วยเหลือ ในการให้กำลังใจ ในการทำงาน ตลอดจนส่งเสริม ขอนแก่นเขตห้ามาด้วยดี ท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชา จงดลบันดาลให้ทุกท่านพร้อมครอบครัว มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรของพี่เพื่อนน้องชาวขอนแก่นเขตห้าตลอดไป และขอขอบคุณทุกทุกทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ ความเป็นพี่เป็นน้องไม่มีวันเกษียณ ขอนแก่นเขตห้ายินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ขอขอบคุณครับ
กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน